มาดูข้อ 15 กันนะครับ ร้านเบเกอรี่แห่งหนึ่งขายคุกกี้บรรจุเป็นกล่องขนาดเดียวกัน พบว่ากำไรต่อกล่องเป็นฟังก์ชันพหุนามกำลังสองของจำนวนกล่องที่ขายได้ต่อวัน โดยที่นะครับในวันที่ร้านขายคุกกี้ได้ 20 กล่อง ร้านจะกำไร 20 บาทต่อกล่อง ในวันที่ร้านขายคุกกี้ได้ 10 กล่อง ร้านจะได้กำไรจากการขายคุกกี้เท่ากับต้นทุนนะครับ และในวันที่ร้านขายคุกกี้ไม่ได้เลย ร้านจะขาดทุน 40 บาทต่อกล่องนะครับ ร้านเบเกอรี่จะขายคุกกี้ได้วันละกี่กล่อง จึงจะมีกำไรต่อกล่องมากที่สุดนะครับคราวนี้เราก็ต้องมารู้จัก ฟังก์ชันพหุนามก่อน ฟังก์ชันพหุนามกำลังสอง อันนี้เป็นฟังก์ชันของกำไรนะครับ ต่อเรามีจำนวนกล่องเท่าไหร่ เราจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ผมก็กำหนดเลยนะครับ ผมก็ให้ นะครับ ให้ ผมเขียนเป็น px แล้วกันนะครับ เป็นฟังก์ชันของกำไรนะครับ ที่ x มีผลนะครับ เมื่อผมเปลี่ยน x กำไรก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ก็เขียนในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับ เป็นกำไรนะครับ เป็นกำไรนะครับ เป็นกำไรต่อกล่อง นะครับ ที่เป็นนะครับ ที่เป็น ฟังก์ชัน พหุนาม กำลังสอง กำลังสอง ของจำนวน กล่อง ที่ขายได้นะครับ ที่ขายได้ นะครับ ต่ออันถูกไหม อ่ะคราวนี้ผมถ้าผมมี x เป็นเท่าไหร่ ผมก็แทนค่าลงไปในสมการ ผมก็จะได้กำไรออกมา อ่ะคราวนี้ผมก็จะมาดู ข้อ condition ต่างๆ ที่โจทย์ให้นะครับ ก็จะมีว่าอันแรกเลย ในวันที่ขายคุกกี้ได้ 20 กล่อง ร้านจะได้กำไร 20 บาทต่อกล่องนะครับอ่ะแต่คราวนี้ผมอาจจะต้องเขียนเพิ่มนิดนึงนะครับ โดยนะครับ P เป็นกำไรถูกไหม กำไร นะครับ แล้วก็มีตัวอะไร x นะครับ x คืออะไรเอ่ย x เป็นจำนวนกล่อง จำนวนกล่อง แล้วก็ผมมี coefficient a b c นะครับ อันนี้เป็นอยู่ใน จำนวนจริงนะครับ เป็นสมาชิกของจำนวนจริงอาจจะต้องเขียนเพิ่มนิดนึงนะครับ เพื่อความเข้าใจมากขึ้นคราวนี้ผมมาดู condition นะครับที่บอกไปเมื่อกี้ ก็คือขายคุกกี้ได้ 20 กล่องจะได้กำไร 20 บาท ผมก็ใส่เลย จะได้นะครับ ถ้าผมใส่เป็น p 20นะครับ p 20ใส่ p เข้าไปแทน x นะครับ ผมก็จะได้เป็นไร a 20กำลัง2บวกกับ นะครับ b คูณ 20 บวกกับ c นะครับ ผมให้ตัวนี้เป็นสมการที่ 1 ของผมนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกครับ condition อะไรอีกและนะครับผมยังมีอีกว่าในวันที่ขายคุกกี้ได้10กล่องจะมีรายได้เท่ากับต้นทุน ผมก็ได้เป็น P10 เท่ากับต้นทุนหมายความว่าอะไรผมไม่มีกำไรถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้เท่ากับ0เท่ากับอะไรครับก็ใส่ P เข้า x เป็น10เข้าไปนะครับในสมการก็เป็น10กำลัง2บวกกับ b คูณ10บวกกับ c สมการที่2นะครับแต่สมการนี้เท่ากับ0ด้วยนะครับเท่ากับ0ด้วยนะครับส่วนสมการแรกนะครับผมลืมเขียนไปนิดนึงสมการแรกเท่ากับนะครับ20ถูกไหมเท่ากับ20สมการแรกเท่ากับ20สมการที่2เท่ากับ0คราวนี้ผมมี1กับ2อยู่นะครับ แล้วก็อีกอันนึงและ ในวันที่ขายคุกกี้ไม่ได้เลยนะครับร้านจะขาดทุน40บาทขายไม่ได้เลยหมายความว่า x เป็น0ถูกไหม ขาดทุน40บาทขาดทุน40บาทคือลบ40เท่ากับลบ40ผมก็แทน0เข้าไปผมจะได้อะไรเอ่ย0เข้าไปก็จะกลายเป็นเทอมแรกเป็น a คูณ0เป็น0บวกกับ0บวกกับ c เพราะฉะนั้นผมจะได้ c เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยอันนี้หมายความว่า c เท่ากับลบ40คราวนี้ผมก็เอา c เข้าลบก็ลบ40เนี่ยไปลองแทนใน1กับ2นะครับแทน c เท่ากับลบ40ใน1และ2นะครับผมก็ได้สมการใหม่เป็นนะครับกลายเป็น a นะครับอันนี้เรา20กำลัง2ไปเลยนะครับก็จะเป็น400นะครับ a นะครับบวกกับ 20b นะครับแล้วก็ ลบ40นะครับเท่ากับ20นะครับอันนี้คือแทนในสมการที่1เนาะก็จะกลายเป็นสมการที่3ของผมแล้วก็อีกสมการหนึ่งที่เราแทนก็จะกลายเป็น 100a นะครับบวกกับ 10b นะครับลบ40เท่ากับ0นะครับอันนี้เป็นสมการที่4พอได้2สมการนะครับ3กับ4ออกมาแล้วนะครับ2กับ4ออกมาแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับขออนุญาตลอกตรงนี้3กับ4มาด้วยนะครับก็จะกลายเป็น400นะครับ a นะครับบวกกับ 20b นะครับลบ40นะครับเท่ากับ20นี่เป็นสมการที่3ของผม ส่วนสมการที่4ก็คือ100นะครับ a บวกกับ 10b ลบ40นะครับเท่ากับ0เป็นสมการที่4คราวนี้เราก็ต้องทำการแก้สมการนะครับแก้สมการโดยผมต้องกำจัดตัวใดตัวหนึ่งออกไปนะครับ ตัวแรกที่ผมจะพยายามกำจัดก็คือผมเอา กำจัด b นะครับโดยการเอา2คูณกับสมการที่4นะครับเมื่อ2คูณกับสมการที่4ผมก็ได้เป็น 200a บวกกับ 20b นะครับลบ80เท่ากับ0นะครับอันนี้เป็นสมการที่5ของผม หลังจากนั้นผมก็เอาสมการที่3ลบสมการที่5นะครับก็จะได้เป็น 200a นะครับ 20b หายนะครับก็จะกลายเป็นอันนี้เป็น บวกนะครับ บวก 40 นะครับ เท่ากับ 20 นะครับ คราวนี้ผมก็จะได้ a นะครับ แก้สมการหา a เลย ผมก็จะได้ a เป็นเท่าไหร่เอ่ย จะได้ a เท่ากับนะครับ อันนี้ก็เป็นลบ 20 หารด้วย 200 นะครับ ก็จะกลายเป็น1ส่วน10นะครับ ลบ1ส่วน10นะครับ คราวนี้ผมได้ a ละ ผมก็สามารถหา b ได้ ก็แทน a นะครับ แทน a เท่ากับลบ1ส่วน100นะครับ ในสมการที่ 4 แล้วกันนะครับ ได้4เราก็ได้อะไรเอ่ย ก็ได้เป็น100 คูณกับ1ส่วน10ลบ1ส่วน10 บวกกับ 10b นะครับลบ40 เท่ากับ0นะครับ ผมก็ได้เป็นลบ10นะครับ บวกกับ 10b ลบ40 เท่ากับ0เพราะฉะนั้น b ผมได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย b ก็จะได้เป็นนะครับ ย้ายด้านนี้ไปเป็นลบ50หาร10นะครับ ก็จะกลายเป็น5นะครับ ได้ b เป็น 5 แล้ว ดังนั้นผมได้ px เป็นเท่าไหร่ ดังนั้นนะครับ px ของผมได้ a ได้ b มาหมดแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นนะครับลบ1ส่วน10 x กำลัง2บวก 5x นะครับลบ40 อันนี้คือสมการพหุนามกำลังสองที่ผมได้นะครับ คราวนี้ สิ่งที่ผมต้องการจะทำนะครับ ผมต้องการจะหาว่าจะได้กำไรสูงสุดก็ต่อเมื่ออะไรนะครับ เพราะฉะนั้นผมต้องทำการ diff ฟังก์ชันนี้นะครับ แล้วหาค่าจุดสูงสุดนะครับ ผมก็จะได้เป็น px prime นะครับ เท่ากับนะครับลบ2ส่วน10 x นะครับ บวกกับ5นะครับ เราต้องเซตตัวนี้ให้เท่ากับ0ถูกไหมเพื่อหาค่าวิกฤต คราวนี้พอเราได้ค่าวิกฤตออกมาเราได้อะไรเอ่ย ก็ได้เป็นลบ1ส่วน5นะครับ x นะครับ เท่ากับลบ5นะครับ เพราะฉะนั้น x เท่ากับอะไรเอ่ย x เท่ากับ 25 นะครับ x เท่ากับ 25 หลังจากได้ x เท่ากับ 25 มาแล้วเนี่ย เราต้องเช็คด้วยว่าค่านี้มันเป็นค่าสูงสุดหรือเปล่า เราก็ใช้ second derivative test นะครับ ก็เช็คเข้าไปค่า 25 ถ้าเกิดมันน้อยกว่า 0 มันจะทำให้ เช็คได้ว่าตัวนี้เป็นค่าวิกฤตหรือไม่ใช่ค่าวิกฤตนะครับ คราวนี้ผมก็เช็คเข้าไปเอาค่า 25 ไป second derivative นะครับของตัวนี้ แล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ก่อนอื่นผมขออนุญาตหา second derivative ก่อนนะครับ second derivative ของ x นะครับ จากตัวนี้ก็จะกลายเป็นลบ2ส่วน10นะครับ ซึ่งน้อยกว่า0นะครับ หมายความว่าค่าวิกฤตที่ออกมานะครับ เมื่อเราแทนค่าเข้าไปนะครับ p 25 x เนี่ย มันก็เท่ากับ ลบ2ส่วน10ด้วยก็คือ ลบ1ส่วน5นะครับซึ่งน้อยกว่า0ทำให้ค่านี้เป็นค่าที่มีค่าสูงสุดนะครับเมื่อ second derivative น้อยกว่า0จะทำให้ค่าวิกฤตตัวนี้ให้ค่าสูงสุดของเราเพราะฉะนั้นเราสามารถตอบได้เลยว่า25นะครับให้ค่าสูงสุดนะครับ ก็คือจะทำให้กำไรสูงสุดนะครับเมื่อ จำนวนกล่องที่ขายได้ต่อวันคือ25กล่องนะครับในข้อนี้จะตอบข้อ3นะครับ